โอเค วันนี้น้องปลายมีเพลงอะไรลูก
คนบาปที่ฮักอาย
เออ
เพลงอะไร
ใช่หลังเต้า
คนบาปที่ฮักอาย
คนบาปที่ฮักอาย
มือไม่ตายนะ
ได้วะละเต้าได้วะ
ขอพี่ไกล
คนบาปโอเคได้อยู่ครับ
เรียกแล้วออกเปียดเปียดพะนะ
เรียกแล้วออก88
เนี่ยเธอมาแล้ว
บอก8นะ
บอกแล้วว่าออก88คนจะได้ยังไงบัดนี้
เมื่อแล้วจะเลขไทยมันออกเลขเล่าคุณว่า
เลือดไหล บอกกันในคลิปฟังอยู่ทั้งหลังเลยเมีย
เราไม่ได้บอกเด้อ
ฟังอยู่ไม่ได้บอกเด้อแต่ออกแล้ว
ไม่ได้บอกดอกหนาเป็นที่เป่งเป่งไปการบอก
ออกแล้วครับเวลาออกแล้ว88
เป็นตะหวานแท้
สิไปเสียงไม่ใส่น้ำหาคือเก่าแหละทุก
ได้ยังได้ยัง
สีน้ำหาคือเก่าละโอ้ในเสียงไปทั้งล่างมัน
มันสลาดขึ้นเด้มันสลาดขึ้นจริงๆ ไปตาม
88 บอก88อีหลีนี่แม่5488พะนะ จะยึดเนาะ
5488ออก เบอร์โทรศัพท์ข่อยพอดีเลย แม่น
จักผู้ใดสิอยากได้ล่ะ
แต่แล้วแค่ผู้สาวเขาอยากได้เลย
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อยดิแต่เขาฝันเห็นเขาก็ป่วย
เนี่ย
ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแปว แม่นกำตรงน้องกะยา แม่นายมีพันยา ก็มาหา น้องใด ปกติอายดอกแม่น้อง ละทั้งหัวใจอยากเอาคอน ฆ่าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเหตุจังใด เฮาเป็นผู้มาลุ้น ได้แค่สูน ก็พอแล้ว จะสร้างมันแล้วไฟเซลก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ บ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังใด แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงา นั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็หักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่ให้ใจดีถึงใจอีน้องน้องขาพี่ใจท่านแม่นอายเลือกอยู่กับนางอย่าคิดหยังอันแท้ความหักให้พี่ใจเต็มร้อยบ่ได้ดอกเขาดอกพี่ของดีดอกที่ย่อให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายบาปตายกะสร้างทอนา ไปแย่งเขามาเวรกรรมยะตามศาสตร์นี้ขอใส่ศาสนาแทนขาแนวของบอดีแต่ว่าศาสตร์นี้ขอ ที่ของใจอายเห็นอายขอใส่ปานคอยสิเงินเจ้าแม่ โนสนโนแค่ปากแปะอย่ามาโอ้พื้นได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมคือชีวิตของน้องแล้วนะ ป้าสาป้าเมียของอายป้าสาป้าเมียของอายทั้งหัวใจน้องที่เป็นคนเบิ่งอย่าไปเทิงผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้บ่ดีแท้บ่าวพี่ชายไปเว่าใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงโปรดทราบบาปกับตัวฉันดอกฉันขอบอกมาฟังไกลๆบาปก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องนี่มักหลายหัวเช้าบ้าน ขอบคุณค่ะ
โอเคน้องฮักแพงมาดุ
บ้าตาเหลี่ยมอยากจะร้องเพลงดีมั้งมึง
แน่หาแต่แนวสิบัดเจ้าของตาหยังคันพอ
เอานี่ละเขาเรียกว่าตาสองชั้นนะ
โอ้ อันนี้ก็หายอยู่มืดมือนี่ก็ได้ โอ้ยโอ้ยอยู่นี่อดซ่อน88ว่าเงอ
488ถึงไหน ฝันจะคักฝันเห็นตา ข่อยชื่อตาฝันว่าตาข่อยก็มาคือต้องขอดอกไอ้ ตาเขาตี88
เดี๋ยว ลงไปสิไปขออยู่ข้างล่างอยู่
ขอเลขบ่
แมน เสียใจใหญ่ อ่ะ ฮักแพงมา เหลืออีกเวลาพอหลายเพลงเดี๋ยวจะให้อุ๋งอิงอีกสักสองเพลง
เพลงอะไรลูก
สาวติ๋มยิ้มบ่หวานค่ะ
อามาสาวติ๋ม
ฝ้ามากับมาเด้อคนอยู่ข้างนอกกันนะ
ยังเหลืออยู่นะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนพี่น้องด้านนอกบ่ฮูนะครับ1ก้อนอยู่ที่ก้อนละ
ครับ
38-40 บาทนะครับเซตนี้6ก้อนอยู่ที่ราคา240 บาท
ก็จัมโบ้
แต่วันนี้ซื้อบัตรเข้าชมงาน120เพิ่มเงินอีก80 บาทเพราะนั้นพี่น้องลดไปได้อีกตั้ง70 บาทคุณเด้
ได้สบู่ไปใส่6 ก้อน
6 ก้อนแถมก้อนน้อยอีก
ครับ
3นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องตอนนี้เหลืออยู่30ก้อนเหลือ30ท่านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
สรุปแล้ววันนี้ซื้อลงทุนเพียง200 บาทได้สบู่9ก้อน
แม่นได้ 9ก้อนเลย
โอ้โห สุดยอดเลย
นะครับเพราะนั้นพี่น้องเขาที่อยู่ภายรอบนอกเด้อพี่น้องเข้ามาภายในแล้วไม่ได้แล้วนะครับต้องพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเท่านั้น
ห้องบัตรแนะนำด้วยนะครับห้องบัตรก็แนะนำให้ด้วย
แนะนำน้ำเด้อซื้อบัตรแล้ว
ว้าย
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาม่านใจ ขันสนใจรับยิ้มติมลายาเสมอ และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าเพื่อนเดี๋ยวติมมือนอกคา รม ละอายชมสาวติม และอิ่มพอ ยามเห็น ยิ้ม
สาวติ๋มยิ้มหวาน พี่น้องอยู่ทางนอกเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วยางอยู่ทางในบ้านเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ทางในนี่มวยมองสิปูสาดแล้วสักต่อ ผู้อยู่เมืองไร่สดกับเฝ้าซื้อบัตรเอาคุ้มปิดเด้อ
โอ้ยเด็กให้เดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นหรือแม่นแฟนเพิ่นบ่ดูถูกผู้ใดส่งยิ้มให้เด็กน้อยยามยาม